สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เฮียก็เป็นหลงจู้มาก่อนนะครับพอดีจะถามเรื่องหยกอ่ะวิธีการสังเกตดูหยกง่ายๆ แบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะสังเกตดูได้ยังไงครับ
จริงๆมันต้องอาศัยหลักความชำนาญถ้าทั่วไปจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องแต่จากถ้าเอาแบบง่ายๆก่อน
ครับ อือฮึ
หยกแท้นี่ส่วนมากถ้ามือสัมผัสแตะที่เนื้อหยกมันจะออกเย็นนิดๆ
หมายถึง
ถ้าเป็นของปลอม
แต่อย่างนี้รู้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอามือสัมผัสปุ๊บเนี่ยมันจะรู้มีความรู้สึกเย็นเย็น
อ่าอ่า เย็นเย็นโอเค
เย็นนิดนึงแต่ถ้าไม่แท้มันจะไม่เย็นจะนิ่งๆแล้วเนื้อแท้
ครับ จะนิ่ง
ถ้าส่องมาแล้วมันจะเนื้อเนียนหน่อย
ๆเนื้อเนียนอ่ะอย่างที่เฮียให้ดูเม็ดนี้ใช่ไหม
แต่ อย่าง อย่างนี้คือหยกปลอมส่องไปแล้วมันจะเหมือนสกอตไบรท์อ่ะเนื้อข้างใน
โอเค ก็ เนื้อข้างใน
สกอตไบรท์กระจายเหมือนสกอตไบรท์ยุบยับยุบยับยุบยับอ่ะ อ่า
อย่างนี้นะ
มันจะเหมือนสกอตไบรท์อันนี้ปลอม
อันนี้ปลอมแน่นอนอย่างที่กล้องส่องตอนนี้ใช่ไหม
อืม
โอเค
ใช่อย่างเงี้ยเม็ดนี้ปลอม
อันนี้ปลอมนะครับ
ใช่
อันนี้สังเกตง่ายๆชาวบ้าน
ใช่ จับสัมผัสกันแล้วอย่างไงเม็ดปลอมเนี่ยลองสัมผัสดูจะไม่มีความเย็นเลย
โอเค ไม่เย็นเลยนะ
สัมผัสปุ๊บแค่กดจับไปเฉยๆเนี่ย
อันนี้มันนิ่งๆเลยนะนิ่ง
อ่า แล้วเราไปสัมผัสเม็ดนี้ดิ สัมผัสพวกนี้อ่ะสัมผัสปุ๊บ มันจะรู้สึกเย็นนิดๆเย็นนิดๆ
ๆ อันนี้ มีความรู้สึก รู้สึกเย็นนิดๆเออ
เพราะเป็นหินที่มาจากธรรมชาติไง
อืมโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับเนี่ย
มันจะเย็นนิดนึงครับ